สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผม เอาล่ะครับกลับมากับ ร้านอาแปะของเราอีกแล้วนะครับผม ตอนนี้ผม ได้รู้เหตุผลแล้วนะครับ ว่าทำไม ห้องอีกห้องหนึ่งของผมถึงขายไม่ได้ครับผม ไม่มีเก้าอี้ครับ <laughs> พอดีว่าในห้องนั้นไม่มีเก้าอี้ครับผมเลยไม่มีลูกค้าเข้า มาใช้บริการนะครับผม ก็เลยต้อง มาทำเก้าอี้ให้ลูกค้านะครับ เพื่อที่จะได้เปิดห้องให้ลูกค้าเข้าพักได้นะครับ ก็ ส่วนเรื่องของเมื่อวานนะครับผมหลังจากที่ ว่าจะเก็บทรัพยากรอะไรพวกนี้นะครับ ก็เปิดช่องเก็บของได้นะครับผม ก็เลยได้ ตีรั้วมาจนสุดทางครับ แต่ว่ารั้วมีช่องโหว่นะครับ แหมวิ่งเข้าทางนี้ได้ คนนอกเขาไม่รู้หรอกว่าวิ่งเข้าได้ เขาเห็นว่าเป็นรั้วเขาไม่เข้ามาหรอก เขาเดินอ้อมเอา โอ้โหเดินมาถึงตัวแล้วมันก็ลุกอีกไปไม่ใช่ เพราะฉะนั้นนะครับผมก็จะทำเก้าอี้เดี๋ยวเอาเก้าอี้ไปเก็บไว้ในห้องนั้น ทีนี้ก็จะได้เปิดห้อง ขายห้องได้สักที เนยนะครับผมมันต้องใช้นมนะครับผมแต่ว่านมเรามีน้อยมาก เดี๋ยวก่อนละกัน ลำไส้นี่คือแบบมันหาได้จากไหนนะ อันนี้ก่อนละกัน ลาซานญ่านะครับผม อันนี้ ไม่ทันไรเอาอีกแล้วนะ ไหนโต๊ะไหนครับ ทำไมมันเดี๋ยวนี้มีแต่คนอยากโดนตีกันจังเชียว จีดึกจีดึกจีดึกกันทั้งวัน ครับไม่มีเหวินนะครับผมก็เดี๋ยวทำนะครับแต่รอก่อน ทำเนยก็เนยเนยก็เนย โอ้โห ใส่อะไรดีมั่งเนี่ย ดูซิว่า เหลืออะไรบ้าง โหเยอะเหมือนกัน งั้นก็ใส่กลับเข้าไปก่อนนะครับขอจัดแป๊บหนึ่ง โอเคเดี๋ยวมาใหม่เอาของไปเก็บก่อนนะ อันนี้เก็บ นี่เก็บมาไว้ในตัวดีกว่าเดี๋ยวถึงเวลาแต่งร้านเราจะได้แบบ รู้ตัวว่าจะต้องแต่งร้านแล้ว วันนี้น่าจะเดินวนอยู่ในร้านเป็นส่วนมากนะครับผมเพราะว่า เจ๊ข้างล่างครับผมว่าจะ ไม่ได้ไปทุกวันแล้วเพราะว่าน่าจะเป็นแบบวันเว้นวันมากกว่า เหมือนเจ๊แกจะ restock อาจจะอาทิตย์ละครั้งหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ แต่ผมว่าน่าจะอาทิตย์ละครั้ง มายังโอ้เก้าอี้เอ้ยไม่ใช่เก้าอี้ทำเองนี่หว่า ไม่ได้สั่งซื้อ นี่ได้แล้วเก้าอี้ ทีนี้เราก็จะเปิดห้องอีกห้องหนึ่งได้ คือผมก็ไม่ได้สังเกตหรอกครับว่าทำไมถึงเปิดห้องไม่ได้มาสังเกตของวันนี้แหละครับผม แล้วก้าวเข้าห้องมาครับมุมขวาล่างเห็นไหมครับขาดเก้าอี้ ไม่มีเก้าอี้ครับผมลูกค้าไม่เข้าพัก ต้องปิดก่อนด้วยโอเคได้เลย เจอกันพรุ่งนี้ <laughs> ห้องเนี้ย <laughs> เอ้าถ้าเราไม่ไปร้านเจข้างล่างแล้วเราทำอะไรอ่ะว่างอีกแล้ว งั้นเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะจัดการยังไงอ๋ออย่างที่บอกไว้นะครับ เดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้ ขุดรวมไปเลย ขุดรวมพื้นที่ไปเลย นั่นแหละ งั้นตัวนี้มันบัง เดี๋ยวค่อยมานับเอานะครับว่ามันได้กี่ช่องเดี๋ยวเราค่อยมา เรียกว่าไง เราให้มาแบบว่า ผมอยากให้ได้แถวละ10 10 15ให้มันเป็นเลขนับง่ายๆนะครับผมจะได้แบบปลูกง่ายๆหน่อย ส่วน เรียกว่าไงดีแถวที่เป็นแถวของหุ่นไลกาครับว่าจะเป็น มันแถวพิเศษ ก็จะมีไม่ครบ ย้ายมาเลยแล้วกันนะ เซตทำสวน ไม่ใช่คนละอันกัน มีเซตทำสวนครับผม ก็คงได้แถวแค่นี้แหละครับผมเพราะว่ามันติดก้อนหิน เดี๋ยวตัดต้นนี้ทิ้งก่อน เก็บลงไปก่อนนะ เดี๋ยวปิดร้านเลยเดี๋ยวจะไปเอาไปวาง โอเคครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันทำสวนของเรานะครับ เดี๋ยวขุดโอเคลบไป2นะครับผม3ต้องนับให้คนดูฟังด้วยไหมเนี่ย อ่ะ6แล้วอ่ะ6 6อันนี้7 8นะครับ9 10ละ10ละ10ละ11เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนในร้านเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรอแป๊บหนึ่ง2ครับ3ครับผม4 5จะได้20ไหม16 17 18 19โอ้20พอดีเป๊ะโอ้โหเป๊ะๆเลยมา ไปหวดกันในร้านต่อ <laughs> เดี๋ยวจะขยับบ้านนกแล้วก็น้ำพุนกเนี่ยนะครับผม มันดูมันเกะกะเกินไป คนไหนเอ่ย เดี๋ยวขยับไปอยู่ เดี๋ยวเราจะทำสวน กองนั้นนะครับผมเรียกว่ากองแล้วกัน กองตัวนั้นให้ดูเป็นที่เป็นทางสักหน่อย มันได้20พอดีทีนี้นับง่ายแล้ว อ้าวเมื่อกี้เขาผิดต้องเข้าอันนี้ อันนี้ที่เราขาดนะครับขาดถังอีกแล้วครับถังหมดครับ นี่เชื้อเพลิงไม่พอเติมแล้วหน่อย ใส่เข้าไปเลย โอ้กดจน มือหงิกเลยฮะ ทีละหนึ่ง ใส่ให้หมดครับผม อันนี้ก็ต้องหมดด้วยสิ โอเค ไม่ใช่เปิดจะต้มแล้ว ทำอะไรดีเอ่ย นี่เดี๋ยวเปลี่ยนมั่งเปลี่ยนสีมั่ง น้ำหมดครับน้ำหมด ต้องไปเติมน้ำก่อน ถังน้ำหมดนะครับ เหลือไปไปมามามันจะไม่พอจริงเหรอ ทั้งถังเบียร์ถังน้ำ ถังเบียร์ผมว่ามันพอนะมันน่าจะแบบว่าปริมาตรมันพอแหละในการที่แบบว่า เพราะว่าแท็บในบาร์มันมีแค่4แท็บ มันก็จะคนก็คือแบบเต็มที่ก็สั่งได้เยอะกว่านี้หน่อยได้ถี่กว่านี้หน่อย เปลี่ยนสีบ้างเปลี่ยนสีบ้าง นี่เอาบาเล่มาหน่อยละกัน นี่ทำซี่โครงได้แล้วครับผม เพราะว่าที่ไม่ได้ทำเพราะไม่มีเนื้อไม่ใช่ไม่มีซอสครับไม่มีซอสเลยทำไม่ได้ มันก็ทำสักหน่อยอ้าวหมดแล้ว อ๋อ เชื้อเพลิงไม่พอ นี่200นะ เติมไม่พอกันหน่อยโอเค มันจะได้หมดใกล้เคียงกันครับ เดี๋ยวเราก็ไปลุยกับลูกค้าเราก่อน ไม้กวาดมาแล้ว โอเคคุยง่าย คุยง่ายก็โอเค เดี๋ยวเราต้องไปสั่ง เทียนใหม่แล้วฮะเทียนเริ่มหมดแล้ว ผมว่าจะคราฟหน้าต่าง ว่าจะคราฟหน้าต่างมาแล้วก็ เอาไว้ในครัวสักหน่อยเนี่ยตรงเนี้ย ที่โล่งๆเนี่ย มันดูแบบ แต่มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะตอนกลางคืนนะมันก็ มืดอยู่ดี <laughs> อ่ะทำสักหน่อยเฮ้ยมีนมไว้ด้วยแต่เราไม่เคยเลี้ยงแกะเลย อยากเลี้ยงแกะจังเลย ถังไม่พอนะครับซื้อดีไหมไม่ต้องคราฟแล้ว คือสัก6ถังแพงไหมถังขอดูก่อน อยู่ไหนเอ่ยอยู่เบียร์ ไม่มีอันนี้ถังเปล่า อ้าวได้ดิ เมื่อกี้เราซื้อไปเท่าไหร่4ป่ะ อ่ะซื้อสัก3ก็ได้อ่ะ มาคนละล็อตอีก สั่งไว้พร้อมกัน อ่ะมาขุดต่อ ที่เมื่อกี้คือนั่งนึกอยู่นะครับว่าผมจะทำอะไรต่อ ลืม เดินมาแล้วเอ๊ะจะทำอะไรวะ โอเคนะครับนี่คือแถบนี้ทั้งหมดนะครับได้20ทีนี้ทำง่ายๆครับผมเราจะปลูกแบบเป็นแถบเดียวไปเลยนะครับ ถ้าจะปลูกอะไรสักอย่าง ถ้าปลูกแบบมะเขือเทศ20 40ว่าไปเลย ทีเดียวยาวๆ การทำสวนของเรามาอีกแล้ว ทำไม ใช้ พลั่วเนี่ยมันดูช้ากว่าใช้จอบเนาะ มาดูเดี๋ยวว่าจะขุดผ่านทีละช่องได้ นับได้20หรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย ก็เนี่ยครับเอาสุดเท่านี้เลยขอบนี้เลย ขอบที่ปลูกฮอปอยู่เนี่ยนั่นนี่ใช่ฮอปเปล่าวะ <laughs> ลืมว่าตัวเองปลูกต้นอะไรไว้ แต่ตอนนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าตัวเองอัดไว้หรือเปล่า <laughs> ถ้าเกิดไม่ได้อัดก็คงต้องข้ามวัน แล้วก็นั่งคุยคนเดียวนะครับ <laughs> นั่งเล่นไปคุยไปอยู่คนเดียว ต้นไม้มันไม่น่าเอามาปลูกเนี่ยแถบว่างนี้ได้นะต้นใหญ่ กะแบบว่าปลูกทิ้งไว้เฉยๆอ่ะไม่ตัดสักต้นสองต้นอย่างนี้หรือเปล่าสักต้นหนึ่งก็ได้ ไปไว้สุดทาง คือเอาง่ายๆกะว่าเอาต้นใหญ่เนี่ยไปกั้นไว้เนี่ยกั้นรูตรงนี้ไว้ ในเมื่อรู้ว่ามันตั้งไปไม่สุดก็เอาต้นไม้มาขวางซะ นี่ก็5 โมงซะแล้ว มาดู ASMR ขุดดินกันนะครับผม นั่งฟังเพลงไปนะครับนั่งฟังเพลงขุดดิน สุดขอบแล้วไปครับไป เอาของมาก่อน นี่ถัง8ถัง สวยๆเลย ทีนี้เราก็จะต้มเพิ่มได้แล้วโอ้โหเสร็จกันอย่างแน่นหนา ตึ๊บตึ๊บ แล้วเปลี่ยนสีกันบ้างนะ ทำแบบให้มันหลากหลายสักหน่อย ปิดเสียงดังเชียวตึ้ง เราวนกลับไปทำเวิร์ดอ่อนนะครับผมไม่ได้ทำมานานเวิร์ดอ่อนเนี่ย ทีนี้บนอะไรดีปาปริก้าปาปริก้ามีเท่าไหร่มี29แป้งครับแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลซะหน่อยแล้วกันนะ มีคนอยากโดน <laughs> นั่นแน่มาถึงตัวลุกด้วยนะ มีอะไรทำบ้างตอนนี้นี่ไง ใส่มะเขือเทศแล้วกันเนาะ เอาอีกอันหนึ่งเอาอีกอันหนึ่ง สูตรดั้งเดิมต้องใส่พริกครับผมดั้งเดิมของร้านนี้ ดั้งเดิมที่ไหนไม่รู้นะครับดั้งเดิมที่นี่ใส่พริก ยำส้มยำส้ม เอ้าส้มมันหงุดหงิด ไอ้ส้มมันต้องเอาไปเก็บไว้หลังร้านไหมมันถึงจะไม่หงุดหงิด เกี่ยวหรือเปล่า อันนี้ ถังใหม่นะครับผม ถังใหม่หมดเลย นี่ก็ใหม่ นี่เดี๋ยวไปเก็บนะครับ เพราะฉะนั้นเหลือช่องว่างอยู่2ครับหาอะไรมายัดให้เต็มๆไป อ้าวยัดให้เต็มไม่ได้ผมทำแน่นไปหมด นี่ไงชีสนี่ไงหาชีสมา จะทำอะไรให้มันแบบ แปลกๆดีมันจะได้แบบเนื้อวัวก็ได้เฮ้ยไม่เอาไม่เอาเอานี่ไก่ เอ้าไม่มีชีสลืมโทษ ไม่เอาชีสนี้ชีสนี้เก็บไว้ ไปเคลียร์หลังร้านก่อน ไป ASMR ขุดดินกันต่อโอ๊ย เขาว้าผิดประตูเอ้า เข้ามาใหม่เข้ามาใหม่ โอ้ยยังดียังอยู่ใกล้เคลียร์ง่าย มานิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเดี๋ยวก็หมดละ เนี่ยมันดูชุบแล้วหายโบ๊ะไปเลยเนี่ย มันดูเร็ว แต่จริงๆมันเท่ากันนะ <laughs> เนี่ยพอแบบมานั่งนับจริงๆมันเท่ากัน คืบเขาให้ ตอนนี้ทองเรามีจะ50แล้วนะครับ เดี๋ยวต้องมีวันปิดร้านนะครับผมมาอัปเกรด มาตกแต่ง หรือว่าเราจะไปเอาโรงนาดีตอนนี้คิดดูก่อนถ้าเกิดโรงนาเราได้เลี้ยงอย่างอื่นวัวแกะอะไรพวกนี้นะฮะจะได้มี นมมีอะไรพวกนี้ไว้ใช้ เฮ้แป๊บเดียวเองจะหมดวันอีกแล้ว ทุ่มครึ่งแล้ว เดี๋ยวมาฟังเพลงขุดดินนะครับ เพลงชิลๆกับภาพครึ้มๆนะครับชวนหลับมาก หลับได้ภายใน10 นาที เสร็จพอดีนะฮะ ในตัวมีต้นไม้ไว้หรือเปล่าอ๋อไม่มีถ้าเกิดมีว่าจะมาปลูกตรงนี้ซะหน่อย ถางรอไว้เลย เดี๋ยว ผมไปเอาต้นไม้มายัดไว้ตรงนี้ ตอนนี้วางไว้ก่อน หรือไม่ก็เอ้ยขยับขึ้นมาดีกว่าขยับมาเป็นแนวเลย ได้ เดี๋ยวขยับขึ้นมาไว้ข้างบนทั้งแถบเลย แต่ปลูกทิ้งไว้ไม่ตัดนะครับ ขอขุดหน่อยตัดทิ้งหน่อยโอเคได้ <coughs> เอาละครับก็ สองทุ่มครึ่งแล้ว เคลียร์ลูกค้าก่อน ลุกไปไหนอ้าวไม่ถึง อาวุธสั้น <laughs> สำหรับวันนี้ก็ จากกันแต่เพียงเท่านี้นะครับวันนี้มาขุดดินนะครับผม เตรียมตกแต่งสวนเรากันดีกว่า ก็ ไปแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันก่อนปิดคลิปเช่นเคยนะครับผม แต่วันนี้ ไปแล้วนะครับเจอกันบ๊ายบาย